การขับรถของคุณเนี่ยมันทำให้รถพังได้หรือเปล่า TS9 เนี่ยแหละครับจะช่วยบอกทุกค่าของเครื่องยนต์แบบเรียลไทม์เลยทีเดียว มากันที่รอบเครื่องยนต์หรือว่า RPM นะฮะ TS9 เนี่ยนะครับแสดงรอบเครื่องแบบดิจิทัลลองดูครับ คันเร่งขึ้นแบบเรียลไทม์ครับ ปกตินะครับรอบเดินเบาเนี่ยต้องอยู่ที่ 650 ถึง 850กำลังโอเคนะครับไม่กระตุกเกินไป การขับใช้งานทั่วไปก็ตั้งแต่ 1,500 ถึง 3,000 นะครับผมแต่ที่สำคัญนะอย่าลากครับ อย่าไปขับแช่ครับ ป๊าดอย่างนี้เนี่ยไม่ดีมันเสี่ยงเครื่องพัง อย่างต่อไปครับความเร็วนะฮะ TS9 เนี่ยเราอ่านตรงจาก ECU แม่นยำ ส่วน Engine Load เนี่ยเราแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ วิ่งทั่วไปเนี่ย 20-60% นะครับ แต่ถ้า 80% นานๆ เครื่องร้อนแถมกินน้ำมันอีกด้วยครับ TS9 ของเราเนี่ยนะครับจะอ่าน MAP Sensor การเข้าอากาศของเครื่องยนต์ ถ้าเรามีเทอร์โบนะครับเราอ่าน boost ได้ด้วยนะเราไม่ต้องไปซื้อเกจวัด boost เราอ่านจากนี่เลยครับ ECU นะครับสำหรับเครื่องรถเทอร์โบบอกทันทีว่า boost ของเราเนี่ยมาแบบปกติหรือว่ามีปัญหารั่วหรือเปล่าเช็คได้เลยใน TS9 ครับทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ TS9 ของเราแสดงได้ครบจบในจอเดียวนะครับรู้ก่อนป้องกันก่อนก่อนรถของคุณเนี่ยนะครับจะมีปัญหาวิ่งให้แบบมันกว่าเดิมต้องนี่เลยครับ TS9 สนใจนะฮะทักไปได้เลยที่ TT Auto Speed Thailand